ก่อนที่จะไปชมคลิปเตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นำแน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะมื้อนี้สิพาเฮ็ดหยังมาเบิ่งกันค่ะมื้อนี้สิมาตำเอ่อพริกแกงไตปลานะคะ นี่คือเตรียมพร้อมของทุกอย่างไว้แล้วเนาะค่ะ มีหยังแหน่เรามาเบิ่งกันค่ะ อ่ะ นี่ในถ้วยก็สิมีกะปิกับผงชูรสนะคะ นี่คือแยกไปเลยเนาะค่ะ แล้วก็ในครกนี่ก็สิมี ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ แล้วก็กระเทียมนะคะ พริกนะคะสองอย่างเนาะค่ะ พริกเอ่อพริกสดแล้วก็พริกแห้งนะคะ ใส่ผสมกันเนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างต่อไปก็คือเอ่อขมิ้นนะคะ ขมิ้นเหลืองที่เฮามาเฮ็ดแกงนั่นเองขมิ้นขมิ้นแกงเนาะค่ะ ลางคนรู้จักลางคนก็บ่รู้จักเนาะค่ะ แล้วก็อ่า อีกอย่างต่อไปก็คือ พริกไทยดำนะคะ ขาดบ่ได้เลยนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญเลยค่ะ และสุดท้ายก็คือเกลือนะคะ ประมาณอ่าครึ่งช้อนชาเนาะค่ะอ่ะลงไปเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาตำกันเลยมื้อเจ้า หลังจากนั้นตำสักพักหนึ่งอังสิเอากะปิกับอ่าผงชูรสลงนั่นเองนะคะอ่าแล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ อันนี้สูตรของข่อยเองข่อยสิใส่ผงชูรสไปพร้อมนะคะบ่อ่าบ่ได้คือจังสูตรภาคใต้แท้เนาะค่ะ อันนี้คือสูตรดัดแปลงเป็นทางอีสานในจักหน่อยเนาะค่ะ ขาดผงชูรสบ่ได้นั่นเองเนาะจ้า เจอกันค่ะ เดี๋ยวสิพาไปตำหม้องอื่นนะคะ ตอนนี้ตำบ่ได้นะคะ ทางนี้อันตราย <laughs> เอาละค่ะ ทุกคนคะ หลังจากการตำไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ใส่กับพื้นมันบ่ไหวโจมขึ้นเก้าอี้ค่ะมูเจ้า นี่ละค่ะสิแหลกละเอียดได้ซ้ำนี่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็เอาเอ่อ กะปินะคะ กับผงชูรสลงไปเลยจ้ะ ตำให้เข้ากันนะคะ ผู้ซอยบ่อยู่ก็เลยต้องจัดการเองนะคะหมู่เจ้า นี่ละค่ะก็สิเป็นได้เนื้อเดียวกันนะคะหมู่เจ้า นี่เราสามารถเอาไปเฮ็ดแกงไตปลาได้เลยจ้ะ นี่เลยจ้ะเห็นบ่ ก็สิเป็นเนื้อละเอียดประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำในเด้อจ้าทุกคน เดี๋ยวไว้พอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณหลายๆค่ะที่มารับชมกันเด้อจ้า เห็นบ่ค่ะเฮ็ดออกมาแล้วก็สิประมาณนี้นะคะเครื่องแกงเฮากับมาบ่ทันได้ครบเนาะค่ะอีกส่วนหนึ่งก็ยังอยู่นำตลาดอยู่เนาะค่ะ ก็เลยสิได้ประมาณนี้หมู่เจ้านี่ล่ะ พริกแกงของเฮาตำบ่ต้องละเอียดหลายนะคะ แบบนี้เลยจ้าสุคนจ้าเนาะ นี่คือเครื่องแกงนะคะที่สิจัดการมาเฮ็ดแกงไตปลานั่นเองหมู่เจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า